มิถุนายนนั้นเป็นเดือน Pride Month นะคะเป็นเดือนที่ส่งเสริมถึงการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ทางเพศรวมถึงความหลากหลายมากมายนะของมนุษย์เราที่ก็มีความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะคะว่าวันนี้
อืม
18 มิถุนายนเนี่ยแหละค่ะทางท่านนายกก็จะเปิดทำเนียบมาจัดงานเลี้ยงรับรองเพื่อแสดงความยินดีกับจุดเริ่มต้นของกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่สนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลแต่ก็อย่างที่บอกนะคะท่านนายกป่วยนะก็อาจจะมีท่านอื่นมาเป็นประธานแทนนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความเท่าเทียมที่ถือเป็นประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะให้คำมั่นว่าจะผลักดันและสนับสนุนเพื่อส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพสำหรับทุกคนในสังคมไทยซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศหรือที่เรารู้จักกันไปในรู้จักกันทั่วไปในชื่อของร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั้นได้รับมติเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรและร่างกฎหมายซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแล้วก็ได้ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญในวันที่ 18 มิถุนายนนี้เนี่ยแหละค่ะวันนี้นะคะก็น่าจะได้รู้กันว่าจะผ่านสวหรือเปล่านั่นเองนะคะโดยการผ่านร่างกฎหมายนี้นะคะจะทำให้ไทยนั้นเป็นประเทศแห่งที่
ค่ะ
3 ในเอเชียถัดมาจากไต้หวันและเนปาลและเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะตลอดจนรัฐบาลไทยนั้นได้นำเสนอความสำเร็จด้านความเท่าเทียมมาอย่างต่อเนื่องประชาสัมพันธ์ถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะคะประเทศไทย Pride Friendly Destination จุดหมายปลายทางที่เป็นมิตรในทุกด้านสะท้อนให้เห็นถึงการเปิดกว้างโอบรับถึงความแตกต่างความหลากหลายทางเพศของสังคมไทยค่ะโดยงานนี้นะคะก็จะเป็นงานเลี้ยงรับรองจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะเพื่อร่วมเฉลิมฉลองจุดเริ่มต้นของกฎหมายสมรสเท่าเทียมโดยในเวลาประมาณ 16:30 น.นะคะทางภาคประชาชนก็จะเริ่มเดินขบวนพร้อมแสดงสัญลักษณ์แห่งความเท่าเทียมจากรัฐสภามายังสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลซึ่งบริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าก็จะจัดเป็นถนนสายรุ้งแห่งความเท่าเทียมนะคะอันนี้ก็เป็นสีประจำของไพรมันนะสีรุ้งนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายภายในงานค่ะทั้งเวิร์กช็อป
อืม
paint สีแห่งความเท่าเทียมนะคะก็น่าจะเป็นสีรุ้งนะ
อืม
ตู้สติกเกอร์ซุ้มดอกไม้จุดถ่ายภาพแสดงสัญลักษณ์แห่งความเท่าเทียมทั่วทั้งงานพร้อมกับของที่ระลึกโดยเมื่อเสร็จงานนะคะก็จะมีขบวน เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลไปยังหอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
ค่ะรัฐบาลก็อย่างที่น้องส้มบอกไปกำหนดให้เดือนมิถุนายนเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจในตัวตนของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศหรือว่า Pride Month นะคะแล้วก็รัฐบาลเองนะคะก็ ร่วมให้พี่น้องประชาชนนะคะได้แสดงความยินดีกับจุดเริ่มต้นนี้เพื่อเฉลิมฉลองวาระสำคัญนะคะตอกย้ำให้ทุกคนเห็นถึงวินาทีของความเท่าเทียมนะคะซึ่งรัฐบาลก็สนับสนุนและผลักดันมาโดยตลอดจะทำให้โลกได้เห็นนะคะว่าไทยเรากำลังจะเป็นประเทศที่3ในเอเชียถัดจากไต้หวันแล้วก็เนปาลที่บอกไว้แล้วก็เป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกฎหมายแต่งงานของบุคคลเพศเดียวกันค่ะทีนี้หลายจังหวัดเขาก็มีการจัดกิจกรรมค่ะอย่างที่มุกดาหารค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านผู้ว่ามุกดาหารนะคะนายวรยานบุญราชท่านเป็นประธานพิธีเปิดงานมุกดาหาร Pride Festival 2024 เนื่องในเดือนแห่งความภาคภูมิใจ Pride Month จังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 ครั้งที่ 2 นะคะมีนายกอบจ.หัวหน้าส่วนราชการโอ้โหทุกหน่วยเลยค่ะนะคะพี่น้องเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะรวมไปถึงพี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มหอแก้วสีรุ้งจังหวัดมุกดาหารองค์กรภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษานะคะแล้วก็ประชาชนชาวมุกดาหารให้ความสนใจเข้าร่วมจัดกิจกรรมอย่างคึกคักโดยมีขบวนพาเหรดค่ะเดินรณรงค์กันสร้างความตระหนักรู้ด้านความเท่าเทียมจากสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมุกดาหารไปที่ลานกิจกรรมมุกดาหารสแควร์ แล้วก็มีการปักธงสีรุ้งนะคะเพื่อเป็นหมุดหมายเมืองแห่งความเท่าเทียมและความหลากหลายกิจกรรมถนนคนเดินสีรุ้งทางม้าลายสีรุ้งด้วยนะคะกิจกรรมการแสดงของเยาวชนจังหวัดมุกดาหารแล้วก็การเดินแฟชั่นโชว์สุดตระการตาเพื่อเป็นการส่งเสริมความตระหนักรู้ด้านความเท่าเทียมการเคารพสิทธิยอมรับในความหลากหลายโดยไม่จำกัดเพศสภาพนะคะให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นเดือนที่ส่งเสริมเรื่องของความเท่าเทียมนะคะ หลายๆท่านก็ต้องตระหนักรู้ด้วยว่าสำหรับโลกเรานะคะสำหรับมนุษย์เราก็มีความหลากหลายที่มากขึ้นแล้วทุกคนก็ต้องการการยอมรับ ต้องการสิทธิที่เหมือนกับคนอื่นนะคะ ไม่ได้มากกว่าคนอื่นเท่าไหร่นะคะ ก็เท่ากันนั่นแหละ เพราะว่าคนเราเท่ากันกันด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะทีนี้รัฐบาลก็ตั้งเป้าเป็นเจ้าภาพ Pride Month ในปี 2030 คือถ้าดูตามไทม์ไลน์อีก 6 ปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เปิดเงื่อนไขการเป็นเจ้าภาพสำหรับประเทศที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆด้วยนะคะนี่ก็คือเป้าหมายส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่ายังไงไทยก็ถือว่ามีความพร้อมในทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมความบันเทิงซีรีส์เทคโนโลยีต่างๆนะคะเพื่อจะเปิดพื้นที่ความปลอดภัยให้กำลังใจเรียนรู้ความหลากหลายทางเพศรวมถึงเป็นพื้นที่ปลอดภัยต่อการแสดงออกด้านอัตลักษณ์นะคะแล้วก็เราเนี่ยแทรกเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะเพื่อให้ไทยไปสู่ตลาดโลกในเรื่องต่างๆนะคะสะท้อนผ่านกระบวนการต่างๆนี่แหละนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
นะคะแต่ละจังหวัดที่เขามีกิจกรรมนี้ทั่วไทยด้วยนะคะจะได้เห็นอีกหนึ่งความหลากหลายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราค่ะ